สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาเด็กๆเล่นให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มาพี่ยังเอกเล่นปลาทูอ่ะลูกหืม พี่ยังเอกเล่นปลาทู อยู่ครบเลยนะคะ นานแล้วที่เด็กๆไม่ได้มาเล่นรวมตัวกันแบบนี้อีก เพราะว่าต้องแยกย้าย เพราะว่าพี่กำไรทองคลอดลูกช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่ง แม่เองก็ยุ่งยุ่งเด็กๆก็ปั่นป่วน แม่ก็เลยไม่ให้เด็กๆเข้าบ้าน เข้าบ้านเป็นบาง บางตัว แต่วันนี้แม่ให้เข้าบ้านพอดีแม่เอากำไรทองไว้ในกรงค่ะ ไว้ในกรงกับลูกน้อยเนาะ ก็เลยเอาเด็กๆเข้ามา เล่นกันสักหน่อยคลายเครียด ไม่อะลูกหืม ดูนะคะ ทองสุกกับทองสร้อยค่ะ ส่วนทองกวาวนั่งอยู่ตรงโน้นนะ พี่ทองเอก พี่ทองคิว ถุงทองหายไปไหนนะ เมื่อกี้เห็นถุงทองนั่งอยู่ตรงบันไดแต่ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ ให้เด็กๆเล่นเด็กๆจะได้ผ่อนคลายบ้าง เสียงอะไรลูก หืม เสียงอะไร ช่วงนี้ทองทองสร้อยจะอาการหนักค่ะ ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้เลย ปล่อยไว้กับหนุ่มๆไม่ได้เลยค่ะช่วงนี้ แล้วก็ร้องเสียงดังมาก ดูทองสุกเล่นนะคะ สาวน้อยทองสุกของเราโตวันโตคืนแล้วนะ ทองกวาวไม่เล่นเหรอลูก ช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็นทองกวาวเล่นเท่าไหร่ค่ะ จะมีจะมีเล่นก็เนี่ย ทองสร้อยเริ่มเริ่มมาเข้ากลุ่มได้แล้วก็เริ่มเล่นค่ะ แม่ว่าสงสัยถ้า ทองกวาวหายดีแม่คงต้องทยอยเอาไปทำหมันแล้วค่ะ เพราะว่าวันนั้นแม่ถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าทำได้แล้ว น้ำหนักเขาเกินตามที่เกณฑ์ที่คุณหมอกำหนดแล้ว เดี๋ยวแม่รอให้เท้าน้องหายดีกว่านี้อีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวแม่ค่อยพาไป เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คู่นี้ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ